นี่นะเครือนี้สุกแล้วนะครับ อันนี้เป็น ผมเพิ่งรู้เทคนิค พ่อผมสอนมา แม่ผมบอกให้พ่อมาสอนผมนะครับว่า แต่ <laughs> เดี๋ยวมีคลิปเก่าคลิปอื่นอ่ะ ผมตัดผมไม่รู้ผมก็ตัด อย่างนี้ไปเลยอย่างเงี้ย พอตัดตรงนี้ตัดข้างบนปุ๊บมันล้มเร็วล้มเร็วแล้วก็ พวกหวีกล้วยมันจะช้ำนะครับ อันนี้ แม่กับพ่อก็บอกว่าให้ตัด เขาทำพ่อมาทำให้ดูแหละ ตัดตรงท้องเขาลงนะครับ แล้วมันจะค่อยๆล้ม เป็นเทคนิคเนาะ เดี๋ยวค่อยๆปาดท้องเขาออกอ่ะ ทีนี้พอเขาค่อยๆลงเห็นไหม ผมก็เลยอ๋ออย่างนี้นี่เองเขาก็จะค่อยๆลงมาตอนแรกเขาขึ้นตรงสูงไปนู่น ทีนี้เขาก็ค่อยๆ มันจะได้มันหล่นเบาไง มันจะหล่นไม่ช้ำ แบบที่ผมทำคือมันร่วงไว เนี่ยนะ ค่อยๆลงแล้วจริงๆด้วย ขอคุยนิดนึงนะครับ เรื่อง การที่ผมฝึกฝน ศิลปะการต่อสู้การป้องกันตัวเนี่ย เนื่องจากว่า มันได้ออกกำลังกายอย่างแรกนะสิ่งที่ได้บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องออกกำลังกายแบบ พื้นฐานเราทำอยู่แล้วแหละวิดพื้นออกไปวิ่งอย่างเงี้ย แต่อย่างเงี้ยก็คือการออกกำลังกายนะการมาตัดกล้วย เวลากล้วยมันสุก ทีนี้ มันสุกอย่างนี้ปุ๊บ เขาเรียกไงอ่ะ เราได้ใช้เอากล้วยไปกิน อีกอย่างนึงเราได้เอา ลำต้นเข้ามาน่ะเอามาเป็นนวมเอามาชก เอามาซ้อมมวยได้ศิลปะป้องกันตัวทำไมต้องเรียนรู้ เนื่องจากว่า การที่เราเจอกับโจรขโมยอย่างเงี้ยคนที่มาประทุษร้ายเราอ่ะ โดยที่ไม่หวังดีกับเรา เราอ่ะไม่คิดร้ายกับใครอยู่แล้วแหละคนดีทุกคนอ่ะ ไม่ทำร้ายใครอยู่แล้วแต่ว่าเรามุ่งทำงานหาเงินอยู่แล้ว แต่ทำไมต้องเรียนรู้ไว้ได้ออกอย่างแรกได้ออกกำลังกายใช่ไหม โจรเข้ามาถึง เขาเข้ามาเขาปล้นเราเลยนะ ปลดนั่นปลดนี่เอาเงินมาเอานู่นนี่นั่นมา ถ้าเรายอมอย่างเดียวเป็นเบี้ยอย่างเดียวโดนหมด ผู้หญิงก็ยิ่งควรเรียนรู้หลักสูตรการต่อสู้ผมถึงชอบว่าเรียนกระบี่กระบองอ่ะ แต่เรียนให้มันลึกเลยก็คือ จริงๆมันมีแต่ผมไม่ ตอนนี้ไม่ได้มีแบบคู่ซ้อมให้ดู พวกเทควันโดนี่ก็ดีจับเหวี่ยงจับทุ่ม บิดข้อมือบิดอะไรเงี้ยถ้าผมมีโอกาสผมได้ทำแน่ เพราะพวกนี้มันอยู่ข้างในเราอยู่แล้วทุกคนมีวิชา เป็นวิชาที่เราเคยสืบทอดมาตั้งแต่ บรรพบุรุษเราเนาะ อย่างนี้ก็ เดี๋ยวคุยนิดนึงอ่ะถ้าอย่างนี้จริงๆแล้ว พวกที่มันหมดอายุอย่างเงี้ย ผมใช้วิธีดึงเลยนะ ดึงแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆเนี่ย เดี๋ยวก็จะตัดเป็นท่อนๆตัดเป็นชิ้นๆเนี่ยเป็นปุ๋ยข้างล่างได้อีกเนี่ยอย่างนี้ปุ๋ยทั้งนั้นเลยไหม ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น นะ ดีกว่ามันจะย่อยไว มันช่วยเหมือนเรากินอาหารอ่ะเราต้องมีฟันช่วยเคี้ยวคล้ายๆกันแหละก็จะย่อยไวย่อยง่าย ในสารอาหารครบ นี่อย่างนี้ใกล้มือแล้วแล้วก็ไปตัดได้เลยไหม ค่อยๆตัดทีละเครือใส่ตะกร้าไว้ ค่อยๆตัดทีละหวี นั่นแหละการเรียน บางทีเนี่ย เราเจอโจรปุ๊บเรากดโทรเรียกตำรวจ ไม่ทัน ถ้าพื้นที่ใกล้ๆมาไวหน่อย5 นาที5 นาทีนั้นโจรปล้นหายไปแล้วทำร้ายเราแล้ว เผลอๆฉุดเราไปทำผู้หญิงเนี่ยจะโดน ฉุดไปทำไม่ดีไม่ร้ายอย่างเงี้ย เป็นตาบาปกับชีวิตอีกนะหลายเรื่อง นะครับดังนั้น ผมได้อัดคลิปไปด้วยก็ได้พูดไปด้วย ในเรื่องที่มันเป็นประโยชน์นะผมทำในเรื่องที่เป็นประโยชน์ ผมคุยในเรื่องที่มันเป็นประโยชน์นั่นแหละ ควรจะเรียนรู้ถ้าเกิด คุณไม่ฝึกไม่ซ้อมมันก็ ส่วนใหญ่พื้นฐานคนจะไม่ค่อยได้ฝึกซ้อมเรื่องพวกนี้ ส่วนใหญ่ก็พื้นฐานเรามีอยู่แล้วไงวิ่งแต่อย่าวิ่งหนีเยอะ เสียเปรียบ จักกะเปิดจักกะ ที่มันไม่ดีอ่ะ เสียเปรียบเมื่อวิ่งหนีเนี่ยมีโอกาสล้มสูง ล้มก็โดนอยู่แล้ว โจรมันมามันไล่ฆ่าเรามันไล่อะไรแล้ว ถ้ายิ่งเห็นหน้ามันบางคนมันฆ่าเลยนะครับ ตำรวจมาไม่ทันหรอก5 นาทีก็ไม่ทัน และส่วนใหญ่ไม่ใช่5 นาทีด้วย พื้นที่ห่างไกลอีกบางทีก็15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยไกลมากๆเงี้ย เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้มันเป็นก่อนให้มันได้ยังไงก็ต้องมีพื้นฐาน นะ ผมแนะนำเลย อย่างน้อยๆเลย มันมีพื้นฐานแล้วโจรมันก็ มันเล่นเรายากแล้วอะเข้าใจปะถ่วงเวลาได้ไง มันเล่นเรายากขึ้นอะ ไม่ใช่ยอมยอมยอมอย่างเดียวอะมันเรียบร้อยนะ หายเข้ากีบเมฆนะมันก็ได้ใจมันก็มีอีกเจอเยอะมาเรื่อย ยามใจไง นะ แล้ววัวหายล้อมคอกพออย่างนั้นปุ๊บก็ เดือนแรกก็ให้ตำรวจมาคอยตรวจตาอ่ะมันรู้มันก็ไม่มาหรอกเขารอเรื่องเงียบเผลอๆปีหนึ่งมันเอาอีกแล้วปีหน้ามันเอาอีกแล้วอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นนะ มันไม่ได้ มาช่วงที่ว่ามาแล้วแล้วแบบ เริ่มเป็นข่าวตรงนั้น เริ่มเป็นข่าวตรงนั้นแล้ว มันจะมาอีกมันรู้ ทุกคนมีสมองแล้วแม้กระทั่งโจร มันมีความคิด ดังนั้นมันไม่ปล่อยให้ โดนตำรวจจับง่ายๆเข้าใจไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเก็บหมดเลยบางทีปลิวเข้ามาลมมันพัดแรง กับข้างที่เรานะ ขยะมันเก็บอันนี้ก็รีไซเคิลได้ นั่นแหละ จึงต้องเรียนรู้ไว้ไม่ได้เรียนรู้ไว้เพื่อไปข่มเหงคน เราเรียนไว้เพื่อ ป้องกันตัวเอง นะใครมาทำร้ายเราใครมาทำอะไรเราเราต้องรู้จักป้องกันตัวเองเป็น ไม่เป็นเลยมันไม่ได้ บอแบไงเข้าใจปะ เข้าใจว่าบอแบไหม ไม่เป็นเลยอ่ะ ผมเป็นพ่อค้าผมเป็นแม่ค้าครับพ่อค้าแม่ค้าก็ต่อสู้ต้องต่อสู้ได้อยู่แล้ว นะยังไงก็ต้องฝึกไว้ นั่นแหละคนที่ฝึกไว้ก็มีเยอะแต่หมายถึงบอกคนที่มัน ไม่ฝึกเลยอ่ะ พูดถึงคนที่มันไม่ฝึกเลยอ่ะมันไม่ได้ แล้วคุณบอกคุณเก่งแล้วคุณเป็นแล้วอ่ะ ไม่ฝึกเลยเอ้ยเป็นแล้วเก่งแล้วเฮ้ยกูมีพวกเยอะมีเพื่อนเยอะเดี๋ยวมีเรื่องกูโทรบอกเพื่อน เพื่อนกูมาไว บอกไงยังไงก็5 นาที5 นาทีโจรฆ่าคุณได้นะ ฆ่าคนเนี่ยไม่ถึงนาทีนะบอกให้ นะ ถ้ายิ่งมีอาวุธนะบอกเลยนะ มันไม่ใช่อย่ามามันเป็นเรื่องล้อเล่นไม่ใช่เรื่องตลกไงเข้าใจป่ะ บทคุณจะตายคุณตายจริงๆนะบอกให้ บทถึงเวลานั้นนะมันถึงเวลานั้น มันคือเรื่องจริงไง คุณอย่าประมาทไงเข้าใจว่าคุณประมาทไหม นี่ถังขยะ เข้าใจว่าคำว่าอย่าประมาทไหมนั่นแหละ อย่างนั้นการระวังภัยเนี่ยมันถึงสำคัญ เหมือนแมวอ่ะแมวกับเสือมันก็สปีชีส์คล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันแต่ว่า เขารู้จักระวังภัยเขาไม่ได้กลัวนะ แต่เขาประเมินออกว่าเดี๋ยวผมต้องมาทิ้ง เอารวมไว้ตรงนี้ก่อนนี่คือของเก่าทั้งหมดเลย เหมือนร้านของเก่ายังเนี่ยกองของเก่านะครับเอาไว้รวมขาย นะเดี๋ยวก็แยกประเภทใส่กระสอบนะครับ คุณลองประเมินดู เหมือนแมวประเมินคู่ต่อสู้เป็น มันประเมิน ได้เปรียบเสียเปรียบยังไง นะภูมิประเทศไม่ได้มันก็ต้อง ย้ายภูมิประเทศที่มันได้เปรียบ อย่างเงี้ย การยึดอาณาเขต ที่เป็น เขตแดนที่ว่าได้เปรียบเสียเปรียบถึงมีผลเรื่องทหารเนี่ย ชัยภูมิถึงสำคัญอะไรประมาณนี้หลายๆเรื่อง ดังนั้นไม่ใช่ว่า คุณจะว่ากูมีพวกมีเพื่อน สุดท้ายแล้วใครอ่ะ คุณเคยติดคุกไหมล่ะ สุดท้ายใครอ่ะมาดูคุณอ่ะ เพื่อนแท้จริงมีสักกี่คนส่วนมากก็เป็นพ่อกับแม่มาก่อนแล้วไวสุดแล้วญาติพี่น้อง ตามมาพ่อกับแม่เนี่ยไวสุดแล้ว นะเพื่อนสนิทเรานอกจากไปบังเอิญเจอใกล้ๆพอดี แต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครมาหรอกเชื่อไหมมาเยี่ยมคุณที่คุกอ่ะน้อยมีก็น้อย นะคนที่จริงใจจริงๆอ่ะ แล้วยิ่งไปพูดปากบอกรักบอกหนาตอนไหนรู้ไหม เฮ้ยมึงมีเรื่องบอกกูได้นะแต่มันบอกเราตอนไหนตอนมันเมา คนเมาเชื่อได้ที่ไหนอ่ะ ศีลห้าไม่ครบแล้ว สติไม่อยู่กับตัวแล้วบอกให้นะ ดังนั้น เตือนไว้หน่อย กับคนที่ย่อหย่อน ย้วยมากไม่ดีนะต้องฝึกมันฝึกไว้ เป็นนิสัย มันคือการออกกำลังกายแหละเราวิ่งเรารู้พื้นฐานวิ่งอยู่แล้วใช่ไหมดีคนที่บอกวันนี้มี cardio มีอะไรอันนั้นใช่ บางคนผมจะเข้าไปดูนะผมชอบนะ ผมชอบเข้าไปดูบางทีเราผมเรียนรู้เรื่อง step เผื่อใครมีเทคนิคดีๆอย่างเงี้ย เฮ้ยคนนี้มีเทคนิคดีแล้วก็ดูการเจริญเติบโต เราก็โตไปด้วยกันอยู่แล้ว นะการที่เรา ดูอะไรกันแล้วแต่ที่เป็นการต่อสู้การฝึกของแต่ละคนนะ บางคนได้อาจารย์มาไม่เหมือนกัน บางคนเรียนรู้เองบางคนครูพักรักจำมีหลายแบบ มันก็ดีมีดีมีทั้งมันดีเนี่ย ดีกว่าไม่เรียนรู้อ่ะมันออกกำลังกายจริงนะ เหมือนเล่นฟุตบอลอย่างเงี้ยมันก็ได้ทักษะเพิ่มเติมจากอันนี้คุยยาวนิดนึง จากการอะไรจากการวิ่งแล้ว อันนี้มีวิ่งมีทักษะ การเทคนิค ไหวพริบปฏิภาณใช้ ข้อเท้าใช้อะไรอีกใช่ไหมเพิ่มเติมกับการเลี้ยงบอลเนาะ เป็นอย่างนั้น อันนี้เก็บได้หลายลูกละ ก็จะเป็นมะกรูดนะครับ เก็บรวบรวมใส่ในถุง นี่อีกหนึ่งลูก เพิ่งหล่นเมื่อกี้เลย ผมเห็นแวบแวบเลย นะ โอเคครับ ก็ใครอยากได้พันธุ์ส้มซ่านะมาบอกได้นะครับ ผมแบ่งพันธุ์ให้ลูกสุกๆเอาไปปลูกได้เลย ส้มซ่าต้องอนุรักษ์ไว้เอาไว้ทำน้ำดื่ม แม่ผมทำน้ำดื่มให้กิน สุดยอดอะ น้ำดื่มน้ำส้มซ่านะสุดยอดเลย โอเคครับเดี๋ยวผมไปตัดกล้วยก่อนนะ งั้นเท่านี้เนาะวันนี้มาในเทคนิคของ การตัดกล้วยเผื่อบางท่านไม่ทราบนะครับ ส่วนท่านที่ทราบแล้วก็เสริมมาได้นะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีก ผมเป็นคนรักการเรียนรู้อยู่แล้วนะครับ หมั่นเทน้ำออกจากแก้วทุกเช้าให้เป็นแก้วเปล่าเพื่อที่จะเรียนรู้รับรู้สิ่งใหม่ๆที่ดีเข้ามานะสิ่งไหนไม่ดีก็ไม่ต้องรับมัน นะ ก็เลือกเอาในสิ่งดีๆ เหมือนคนนั่นแหละ นะที่ยังไม่เป็นมนุษย์อ่ะ ถ้ามนุษย์นี่คือสัตว์ประเสริฐแล้ว มนุษย์คือศีลห้าต้องครบแล้วคือเขาเรียกมนุษย์ได้ ถ้ายังเป็นคนอยู่ก็ต้องมีปะปนกันไปชั่วดีชั่วเลวดังนั้นเพื่อนเรามันมีทั้งเลวทั้งดีนิสัยดีไม่ดี บางส่วนมันก็เขาก็มีดีก็เลือกเอาตรงนั้นมาใช้อันไหนเขาไม่ดีก็อย่าไป ยุ่งกับเขาตรงนั้นก็แค่นั้นนะครับ ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้คุณก็เลือกคบเพื่อน คบไม่ต้องมากต้องมายหรอกนะ เอาแค่พอหอมคอแล้วกัน นะ โอเคครับงั้น วันนี้ทิ้งไว้เท่านี้กับการ ตัดกล้วย ที่ถูกวิธี อีกเป็นอีกวิธีหนึ่งวิธีอาจจะมี ด้วยกัน99วิธีนะ ผมอาจจะเป็นวิธีที่100นะครับ นะ โอเคครับสวัสดีครับ ครับสรุปงานวันนี้นะครับ หลักๆก็จะเป็น ย่อย ต้นกล้วยในสวนนะครับ ย่อยใบกล้วย แล้วก็ ตัดปลีกล้วย ผมย่อยต้นกล้วย2ต้นนะครับก็จะเหลือ ต้นไว้ประมาณนี้ประมาณ150เซน ผมดูใน Facebook มาคนสูตรทำสวน ก็ ที่เหลือไว้ตรงนี้อันนี้คือต้นที่ออกเครือแล้วนะครับ แล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เขายังสามารถที่จะส่งน้ำเลี้ยงเนี่ย ไปให้กับต้นลูกเขาได้ ดีกว่าตัดหมดนะครับ ต้นลูกเขาจะโตไวกว่าเพราะต้นนี้จะยังคงให้น้ำเลี้ยง ไปต้นอื่น แล้วก็ตัดเฉียงๆไม่ให้เน่าครับ ให้น้ำเขาไหลลงได้ ตัดเฉียงๆไว้นี่สองต้นนี้ แล้วผมก็จะเอา ย่อยเศษกล้วยเนี่ยตัดนี้นะเฉียงๆ ทั้งหมดเลยเนี่ย ย่อยคุมบริเวณโคนกอกล้วยทั้งหมดเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้ดินฟู เพราะว่าไส้เดือนจะมา อย่างแรกเลยไส้เดือนก็จะมากินกล้วยนั่นแหละกินใบกล้วยกินลำต้นกล้วย ดินเริ่มฟู แล้วก็ งดการลดการระเหยน้ำในดิน ช่วยให้ ดินตรงนี้ชุ่มชื้นนานไม่ต้องลดแทบจะไม่ต้องรดน้ำเลย ฝนตกทีก็ชุ่มชื้นนานอันนี้รอยเก่าแล้ว ที่ตัดไว้ นี่จะเป็นต้นกล้วยอันใหม่ พอดินชุ่มชื้นนานก็ดินก็จะฟูนั่นแหละก็จะมีไส้เดือนมาไส้เดือนมันก็จะ เขาก็จะไข่เขาก็จะ ถ่ายไว้เป็นมูลไส้เดือน ก็ได้ปุ๋ยต้นไม้ก็ได้ปุ๋ย ช่วยให้ ดินอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุนะครับ โอเคครับนี่สรุปงานแล้วก็มี เอากล้วยแล้วก็มีทำอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยตัดแต่ง ต้นกล้วยอย่างเงี้ย เนี่ยผมเห็นอีกอันนึงอ่ะอันเนี้ยสุดท้ายแล้ว ผมก็เดินรอบสวนนั่นแหละ ก็จะมี เนี่ยนะใบกล้วยเหลืองๆเนี้ย ผมก็จะจัดการ เอาลงถ้ามันสูงมากก็ ดึงปลาย สูงมากเงี้ยอย่างเงี้ย ดึงปลายลงมาแล้ว ก็ดึงเลย กล้วยน้ำว้ามันไม่เหนียวนะ ดึงแล้วก็ขาดละ นี่เดี๋ยวเราก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆใส่โคนต้นต่อไปเหมือนสูตรเดิม โอเคครับนี่ก็ด้วยอันนี้ใบเหลืองอันนี้ตัดได้ ก็ตัด แบบนี้นะ ตัดชิดเลย ชิดลำต้นถึงเฉียงมานี้หน่อย นี่ครับ